สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ เอาละครับคลิปนี้คือคลิปแรกของวันนะครับผม ตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็อยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้วันทั้งวันของเรานะครับ เราทำธุระที่บ้านนะครับ ก็ได้ปลูก ดอกคุณนายตื่นสายนะครับ นี่คือแปลงดอกไม้นะครับเดี๋ยวเก็บใบสักออกก่อน ต้องคอยดูแลนะครับ นี่คือแปลงดอกไม้นะครับ ล่าสุดนะครับ ผมได้ปลูก คุณนายตื่นสายนะครับ นี่นะครับปลูกแล้วนะ ปลูกแล้วก็คอยรดน้ำ นะครับ คอยรดน้ำคอยดูแล นะครับ นี่นะครับทุกคน เราต้องคอยดูแลนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นแปลงดอกไม้นะครับ เดี๋ยวฟางตรงนี้ก็จะค่อยๆเอามากองตรงนี้ แต่ว่าผม จะต้องดายหญ้าจุดตรงนี้ก่อน ถึงจะเอาหญ้ามากองได้นะครับผม แล้วตรงนี้นะครับก็ ต่อจากแปลงดอกไม้ตรงนี้ก็คือผมจะทำเป็นแปลงผัก ให้แม่นะตรงนี้นะ ก็คือดินนี่แหละ ดินที่ FC เห็นนี่แหละครับ ผมก็จะเอามาเป็นดินที่เอาไว้ปลูกผัก เนี่ย ดินที่ผมดายหญ้าที่กองกองเอาไว้เนี่ย แล้วก็จะมากองไว้ตรงนี้ แล้วก็ยกแปลงเป็นแปลงผัก นะครับ ให้แม่เขา ปลูกผักตรงนี้นะครับ ก็คือปลูกแค่แปลงเดียวนี่แหละครับ เพราะว่าปลูกหลายแปลงก็ใช้น้ำเยอะนะครับ แปลงเดียวก็ได้กินละนะครับ ลูกเจ้ามอมนะฮะ อะไรมอม มอม มอม แลบลิ้น คัน ของมอมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคาน์ดาวน์ <laughs> หน้าบ้านนี่แหละทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาเคาน์ดาวน์ตรงหน้าบ้านนี่แหละนะครับ เดี๋ยวให้ผมเคลียร์จุดบริเวณตรงนี้ก่อน นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังดายหญ้าไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้คือ ผมปลูกดอกไม้ไปแล้วนะครับ ก็ ล่าสุด แปลงดาวเรืองเนี่ยก็คือเหลือไอ้ช่วงกลางน่ะคือไม่พอ นะครับ ไอ้ที่ไม่พอนี่คือ ดอกไม้ นะครับ ดอกไม้ที่จะปลูกมันไม่พอครับทุกคน ก็ ต้องสั่ง มาอีกสัก1โลก็จะพอดีเพราะว่ามันจะได้ครบ9สี แปลงนี้จะมีดอกไม้ทั้งหมด9สีเลยนะถ้าสั่งมาอีก1โลเนาะ นะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้รู้สึกว่ามันจะหลุดนะครับ นี่มันหลุด กิ่งหนึ่งก็มีค่าทุกคน นี่ครับมันก็ปักตรงนี้เลย กิ่งหนึ่งก็มีค่าเพราะว่ากิ่งหนึ่งก็แตกแขนงได้ต้องเยอะ นี่คือแปลงดอกไม้ นะครับที่อยู่ตรงโซนหน้าบ้านนะครับปลูกเพิ่มเนาะ ตอนนี้ที่จะสั่งก็จะมีดอกดาวเรืองอีกชุดหนึ่งนะครับต้นกล้าดาวเรืองนะอีกชุดหนึ่ง คุณนายตื่นสายอีกโลนึงก็โอเคแล้วเต็มพื้นที่ นะครับล้างมือก่อน ส่วนดอกดาวเรืองนะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะเอาไอ้เนี่ยมาปลูกแซมใช่ไหม แต่ผมคิดอีกทีนึงว่าถ้าเราปลูกแซมอ่ะ บางทีมันจะได้ร่ม มากกว่าแสง ก็เลยตัดสินใจที่ไม่ปลูกแซม นะครับแล้วก็ แมงกะบี้ก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวยังไงช่วง หลังปีใหม่ นะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะ รื้อ นะครับรื้อต้นเก่าออก ก็คือถอนทิ้งหมดแล้วก็ สั่งชุดใหม่รีบมาปลูกนะครับเพื่อให้ ดาวเรืองนั้นมันทันกันนะครับ อย่างน้อย นะครับดาวเรืองชุดนู้นก็จะโตก่อน นะครับผมก็จะโตก่อน ก็หลังปีใหม่ก็ ยังมีชุดนี้ที่ยังมีดอกนะครับ คือผมก็ไม่ได้รื้อทันทีนะคือเราก็ดูว่า ต้น นะครับต้นของดาวเรืองเนี่ยมันยังออกดอกได้อีกไหม ถ้ามันยังพอมีดอกนะครับผมก็ยังไม่ถอนนะครับเสียดาย ไอ้ที่เสียดายก็เพราะว่า กว่ามันจะมีดอกให้เห็นน่ะมันใช้เวลานะครับ เนี่ยถึงแม้ว่าดอกมันจะเล็กแต่มันก็เป็นดอกสีเหลืองให้ความสวยงามนะครับ ดอกไหนมันแก่ก็ นะครับตัดทิ้งไปเนาะ เดี๋ยวเราพามาดูจุดบริเวณ นะครับด้านหลังบ้านที่ผมได้เคลียร์จุดบริเวณแล้วนะฮะ นี่นะครับตั้งแต่ผมเริ่มเก็บกวาดนะครับแล้วก็เผาใบไม้ นะครับนี่ครับบริเวณมันก็จะโล่งสะอาดแบบนี้นะครับ เนี่ยมันสามารถเดินไปได้ทั่วนะครับ ก็จะมีหญ้าตรงนี้นะครับที่จะต้อง ดายนะครับ ไม่เยอะครับเนี่ย ดายให้มันขาดแล้วก็เอาคาดมาคาดออก นะครับมันก็จะได้พื้นที่เพิ่ม นี่ครับจุดที่เราเผา ใบสัก เผาใบมันก็เป็นปุ๋ยนะทุกคนนะ มันมีกิ่งไม้ด้วยครับมันย่อยสลายกว่ามันจะย่อยมันใช้เวลานาน นะครับแล้วใบไม้มันกองแบบว่าโหกองมานานแล้วนะครับ ไม่ยอมย่อยสักทีหนึ่งมันเยอะจัด นะครับเราก็ต้องจำเป็นที่ เผานะครับ จริงๆก็ไม่อยากเผาหรอกนะครับแต่ว่ามันเยอะมากนะครับ แล้วก็มันจะเป็น เขาเรียกว่ามันไวไฟนะหมายถึงมันใบไม้มันแห้งอ่ะ ถ้ามันมีไฟลามมันก็จะไหม้หมดนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าผม ค่อยๆคาดใบไม้ออกอ่ะมันก็จะ เหลือแต่หน้าดินใช่ไหมล่ะ นะครับ นี่ครับก็ทำให้จุดบริเวณข้างๆกันก็ดูโล่งนะครับ แต่ก่อนนี้เดินมาอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เลยนะครับรกมากนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับแล้วก็ จุดตรงนี้ เนี่ยครับ ก็จะคาดออกมาเผาด้วยเนาะนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาคาดออกมากองรวมกันแล้วก็ นะครับ เอาไปเผานะครับ คือหลังบ้านนะครับเราต้องดูอย่าให้มันรกมากมันรกมากแล้วเสี่ยงงูนะฮะ จริงนะครับ เนี่ยใบไม้มันรกมากเนี่ยคือเราต้องเคลียร์ออก อย่าให้พื้นที่มันรกครับ เนี่ยมันรกแล้วมันก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าในใบไม้ มีสัตว์มีพิษหรือเปล่า นะครับต้องค่อยๆนะครับรื้อออกนะครับ อะไรมอม โอ้โหเจ้ามอมนะครับ อะไรมอม <laughs> อ่ะนี่ก็เป็นจุดบริเวณ ข้างหลังบ้านนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะดูกว้างขวางแล้วก็ดูสะอาดขึ้นนะครับค่อยๆพัฒนาไปครับ คือผมทำด้านนอกก่อนเดี๋ยวจะมาทำ ห้องเลย ทำห้องอยู่เลยนะครับ ค่อยๆทำทีละอย่างนะครับ นี่กุหลาบมันแตกใหม่นะ นี่ครับ กุหลาบมันแตกมาใหม่ นี่ครับตรงต้นก็แตกมาใหม่นะครับ รู้สึกว่าจะสมบูรณ์อยู่นะกุหลาบต้นนี้นะครับ ก็ยังไงผมก็จะลองหาดูกุหลาบมาปลูกอีกนะฮะ แต่อันนี้คือดอกกำลังจะออกนะครับ กำลังจะออก รู้สึกว่ากุหลาบเอามาปลูก5ต้นรอด2ต้นนะครับรอดอยู่แค่2ต้นเอง นอกนั้นอีก3ต้นไม่รอด ส่วนมะลิ ยังไม่เห็นดอกนะครับเดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งนะเพราะว่ามันยาวกิ่งมันยาว ตัดแต่งกิ่งแล้วก็รูดใบออกนะครับ ส่วนจำปีนั้น มันยังไม่ออกนะมันยังเป็นใบอยู่ครับ นะครับจำปีแคะนะตัวนี้คือเขาเรียกพันธุ์ของมัน ที่ซื้อมาในเน็ตนะจำปีแคะ ไอเนี่ยหมื่นลี้ เขาบอกดอกมันหอมนะ มันชื่อว่าหมื่นลี้นะครับ สงสัยผมต้องเอาขี้ปุ๋ยต้องเอาปุ๋ยอะไรมาใส่ซะแล้วเนี่ยเพราะว่า อยากให้มัน ต้นมันใหญ่กว่านี้นะครับ มันจะได้ออกดอกหอมๆนะครับทุกคน นี่ก็เป็นจุดบริเวณที่บ้านนะครับทุกคน ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ